โอเคนะครับ ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้พวกเรา O Zero Channel นะ วันนี้มาอยู่ในช่วง O Zero Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวของใหม่นะครับ จากชุด VGT VTPR 01 นะครับ ก็เป็น Special Trigger นะครับ ที่ออกมาก็คือ Heal Trigger ของ Patch V กับ Critical Trigger ของ Patch V นะ ซึ่งเอามาใส่เล่นได้ในส่วนของ Retro Fight นะครับ ก็จะเป็น critical เนี่ยก็จะมีพลังเพิ่มขึ้น 10,000 แล้วก็ heal ก็มีพลังเพิ่มขึ้นอีก 10,000 เท่าตัวนะครับ ของ patch V นะครับ
โคตรดี
ก็จะมาแค่ cri กับ heal นะครับ ซึ่งตัวของ ภาค V ก็จะมาในเดือนมกราหรือกุมภานี่แหละที่ข่าวๆเขาออกมานะ ก็ออกมา2ที่แรกก็จะเป็น Butter Blade กับไคเงโร่นะครับส่วน trigger นี้ก็เอามาสามารถเอาไปเล่น กับเลโทแล้วก็ clan ต่างๆได้ของ patch G นะครับอยากลองดูว่าน่าสนใจนะครับ
ของดีเหมือนกันนะ
เป็น trigger ที่ไม่มี skill นะ ก็เป็น trigger ที่บวกพลังเน้นๆนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเปิดกันเลยก็ <coughs> หน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ trigger ค่าพลังแบบใหม่นะครับ ของมันต้องมีทั้งหมด 48 แบบเนาะจาก 24 clan นะครับ แล้วก็หลังกล่องเนี่ยก็สุ่มฟอยล์3ใบนะ โอเค เดี๋ยวไปเปิดกันเลยนะครับ เปิดกล่องเดียวพอเนาะ
มันก็เหมือนกันอะ
ใจมันก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู art เฉยๆ แป๊บนึงผมจำไม่ได้แล้วกล่องไหนที่ผมแกะไป <laughs> แกะไปแล้วมันยังไม่ได้แกะฟอยล์มา โอเคนั่นละ <coughs> โอเคนะหน้าใบแรกเขาให้แถมให้เป็นคำพูดเนาะแล้วก็แป๊บหนึ่งแกะก่อน โอ้โหแพ็กเกจแม่งแพ็คยากกว่าเดิมไอ้สัตว์
แน่นหนา
แน่นหนาปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยแน่ไก่ยักษ์ด้วย
แกะยากกว่าเดิมด้วยประเด็นอะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง <coughs> โอเคนะครับ เรากลับมากันต่อนะ เราก็จะมาดูแค่กล่องเดียวเนาะ เพราะว่าที่เหลือมันก็คล้ายๆกันนะครับ
เย่
ก็ถ้าจะซื้อเล่น trigger อย่างละ4ก็ซื้อ4กล่องนะครับ ก็ด้านหลังก็แถมฟอยล์3ใบนะครับ <coughs> โอเค ด้านหน้าก็ไม่มีอะไรนะครับ heal trigger ใบแรกก็เป็นของคางเยโร่นะ ก็เป็นผ้าถังนะรีเมคนะครับ art ใหม่ค่อนข้างจะสวยนะครับ แล้วก็ Shining Lady นะของ Nova Gapper Big Critical นะครับ แล้วก็ปีศาจ นินจาปีศาจยูกิฮิเมะนะครับของมุราคุโมะนั่นเองนะ shield เพิ่มขึ้นอีก 10,000 นะครับ สัตว์นินจานะครับ ตัวของมุราคุโมะนะครับ ก็เป็นคีมุราคุโมะแน่ไซคิเบิร์กนะครับไซคิเบิร์กก็ตอนนี้ก็ไม่มี skill แล้วนะครับถ้าของ
อ๋อ
patch V นะ
เข้าโซจนหนึ่งเหรอ
ใช่ไม่มีแล้วก็เป็น trigger แบบธรรมดาไปเลยนะ อันใหม่ Shadow Paladin นะ Abyss Healer เอ๊ะอ๋อไม่ใช่เลจิงหรอ
ไอ้บิดเฉย
ใช่ใช่ใช่แล้วก็นี่ของเกียร์เคิลนิเคิลนะครับโอ้โห art ใหม่ art ใหม่ art ใหม่สวยสวยสวย
เย
แล้วก็คีย์ของเนโอเนต้านะครับ เดี๋ยวผมจะ <coughs> วางซ้อนเป็น clan เลยเนาะ แล้วก็หุ่นยนต์ต่างมิตินะ ไอตัวนี้เคย รีเมคแล้วนะ หุ่นตัวเนี้ย ไอฮิวพยาบาลอ่ะรีเมค
อ๋อ ของโคตรเก่า
ใช่ ก็รีเมคมา มี skill ฮิวนารุคามินะครับ ก็ remake art ใหม่นะครับ <coughs> นี่ไงฮิเมะฮิเมะผมมาแล้วนุบาทามานะครับ
เย
ปี art ใหม่ ก็น่ารักขึ้นนะฮะ art ใหม่โอเค แล้วก็ critical trigger ของคาเงโร่นะ แกนบลูนะครับ แกนบลูตัวนี้ค่อนข้างจะเก่าแล้วเอานานแล้ว แล้วก็ re-art ใหม่มา เฮ้ยนารุคามิตัวนี้
ก่อนหน้ามันเลย
สรุปมันเป็นตัวผู้หญิงเหรอวะ
ผู้หญิง
<laughs> ดูดิ art ใหม่โคตรเหมือนตัวผู้หญิงเลย
เลือกเพศดีกว่า
ใช่
เพศหญิง
เพศหญิงเนาะ แล้วก็รอยัลพาลาดินนะครับ <coughs> อะไรนะ เอโพนาเออ เอโพนา
อืมเดี๋ยวหน้า
<coughs> เอโพนาเพียวมูนนะครับ เพียวมูน ฮะ ตัวนี้มันไม่มี skill แล้วมั้ง แล้วก็ heal trigger ของ Angel Feather นะ ก็ไม่มี skill แล้ว ไอตัวเนี้ยที่มันเป็น Forerunner เมื่อก่อนอะ
อ๋อ
แล้วก็ boost บวก3,000แล้วก็กลับกล่องนะครับ ไม่มีแล้ว
ก็ไม่ค่อยได้ใช้อะเมื่อก่อน
ใช่ใช่ใช่ ใช่มันแยกไม่แยกละ แล้วก็วิลสตรีแห่งสงคราม ไอตัวเนี้ยเพิ่งออกของ14ไปอะ ไอที่มันยัด soul บวก3,000อะแล้วก็ถ้ามีทีหงายจนหนึ่งตอนนี้ก็ไม่มี skill เหมือนเดิมนะครับ critical ของเกียร์คือนี่คือนะหน้าตาอย่างนี้ แล้วก็คิเอ็งแฟร์นะครับ ก็ไม่มีแล้วครับ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นตัวยัด soul บวก3,000นะ re-art ใหม่ เฮ้ย ไอตัวนี้มันไอ้นั่นนี่หว่าคีของเมกาโคโลนี่อ่ะเออโคตรเท่อะ
อ๋อ
re-art ใหม่ดูดิ
เท่เหรอ
art เก่ามันดำๆอ่ะ art ใหม่มันดูเป็นตัวเออ
มันคือมันแรงอยู่ดีอะ
เฮ้ยนี่ไง ตัวของคาจิคาเซ่ไอตัว boost soul charge อะ ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็น boost soul charge เฮ้ยนี่ไงสไปบัตเตอร์ตัวนี้ไม่มีละ
อ๋อ
skill แล้วเนาะ
ใช่ไม่มีแล้ว
มันต้องอีกตัวนึง แล้วก็เอเลนนะครับ คิดถึงมากเลยรอยัลพาลาดิน
โห อุตส่าห์นางฟ้า
เบอร์มิดาไทแองเกิลไอเบอร์มิดาไทแองเกิลนะครับ สไปบัตเตอร์นะฮิวเฮ้ยไดแบทเทิลว่ะ <laughs> ไดแบทเทิล re-art ใหม่เหี้ย
ไดแบทเทิล
ไม่มี skill แล้วด้วย ใหม่นะเฮ้ยแต่เท่แต่เท่ไดแบทเทิลไอตัวนั่นนี่รถไดแบทเทิลอ่ะเออบวก 3,000แล้วก็
มันคืออะไรวะ ต่อโซ่บวก3,000 ได้ปะ ไม่ได้
อันนี้ฮิวของโกพาลาดินนะครับ เฮ้ยตัวนี้ฮิวตัวนี้ฮิวของเมกาใช่
โหไม่กล้า
re-art ใหม่ เชดตัวนี้ก็ re-art ใหม่มังกรตัวนี้นะฮะ
รีบหมดเลยวะ
ใช่ re-art ใหม่แล้วก็เนโอเนต้าเฮ้ยเชดเค
ลิงว่ะ
ลิง
เยด
นอเขา re-art ใหม่อย่างสวยโคตรชอบชอบ art ของ patch V มากเลยคือผมแบบส่วนตัวคืออยากมาเล่น patch V มากเลยเพราะว่า art สวย
กล้าสวย
สวยสุดๆแล้วก็ อะไรวะเนี่ยโนว่าอ๋อ ไอตัวนี้ เคยน่าจะ re-art ใหม่แหละถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็แม่มดของเจเนซิสนะครับ อันนี้ฮาจิคาเซเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็น
ได้เหรอวะ
มัน re-art ใหม่หรือมันเป็นตัวใหม่วะ
หน้าไม่คุ้นเลย ไม่รู้เด
ไม่รู้มันไม่เคยเห็นตัวเนี้ย
แต่หน้าไม่คุ้น
แล้วก็เอ้ย Oracle Think Tank ไอตัวนี้เคยมี skill ถ้าจำไม่ผิดแม่งคล้ายๆกับไอตัวนั้นอะ
ตัววะ
ตัวของ Angel Peter แล้วก็
ไม่คุ้นเลย
คิ ของอะไรวะ
ลิงก์อะ
ลิงอ่ะฮะ คิ Aqua Force นะครับ คิโกพาราดินแล้วก็นี่ไงน้องกิ้งก่าของเกเนเจอร์
เวทเนเจอร์
ใช่เมื่อก่อนมี skill คือโดนกิน counter blast เสกมันขึ้นมือตอนนี้ไม่มีละ หมดตัว art ใหม่แล้วก็ heal ของ Aqua Force heal Bermuda Triangle ไม่มีอะไรแล้วก็ Time Paper เข้ามาอยู่ใน critical นะครับ เชดไอตัวเนี้ยอามอนเนี่ยใช่ไหมใช่ปะวะมันอยู่อามอนปะวะ
อ๋อ นี่ไงสัญลักษณ์ดวงตาอามอนเนี่ย
ใช่ไหมก็ re-art ใหม่ ผีน้อยผีน้อยผีน้อยแกนบลู แล้วก็น้องแกะนี่ re-art นะครับ re-art แล้วก็ heal ของไดริกูล่านะครับฮิวเพียวมูนนะครับสุ่ม3ใบก็ของผมได้เป็น แนวฟอยก็จะเป็นแบบนี้ฟอยค่อนข้างจะแข็งนะครับแล้วก็เป็นเฉียงๆเนาะอ่ะฮะ โอเคใครเล่นสายฟอยก็แนะนำให้ซื้อยังไงก็ซื้อสุ่มสีกล่องอยู่แล้วงั้นต้องซื้อสุ่มสีนะครับอันนี้เปิดให้ดูกล่องเดียวพอโอเค <coughs> โอเคครับสำหรับตัวของ อะไรนะ VGT ใช่ไหม VGT VTPR 01นะครับก็เป็น trigger สำหรับ ขึ้นภาคใหม่นะอย่างภาค V นะครับก็ซึ่งการการ์ดก็จะคำนวณยากขึ้นนะครับเยอะขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวอาจจะเห็นผมทำ
เยอะขึ้น
deck แนะนำ deck profile ใส่พวกนี้เข้าไปเล่นในเรโทรไฟนะครับเผื่อมันมีการแข่งไงเขาอาจจะแข่งแบบผสมผสานแบบพรีเมียมเงี้ย
โห
เราอาจจะไปแบบจัดทั้ง standard ทั้งพรีเมียมนะครับโอเค
โคตรพีค
คลิปโอซิโร่รีวิวนะถ้าชอบไปลืมกดไลค์กด Subscribe นะไว้พบกับคลิปรีวิวคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย